ไอ้เป็นเหมือนเราดูนะ
ไหนละแม่อยู่ไหน
แม่เมย์แม่ยาย
ตั้งไปสองอัน ต่อไป อันนึงให้แม่เมย์อันนึงให้พ่อเฒ่า
ดีไหมฮะ
การจะให้ ของผู้มีพระคุณกับเราเนี่ยเราต้องนั่งลงก่อนไม่ใช่ยื่นไปแล้วยื่นให้นะ อะไรหนู ไปอันนึงจะให้แม่อันนึงจะ
เอาไว้ให้แม่
เท่ากันได้เท่า
เออไว้ยื่นให้แม่เท่าก็ได้จนแม่เท่าจะน้อยใจ
ได้แหละไม่เท่านะ
ให้แม่เท่ามา
พอแล้วให้ไม่เท่ามากแล้ว
เอิญไม่ถามมาไหมเอิญย่างมาไหมจ๊ะ
ยายมานั่งก็หับเอาน้ำหลาน
ไปเอิญย่ายมาแม่
มาที่ใดเราเห็นตั้งแต่หูตัวเอง
ให้พ่อ
ไม่ได้ให้ตั้งเถื่อหรอให้ตั้งแต่ตาเหรอ
เอิญยายมากเอิญยายมาก
ยายจะน้อยใจใช่ไหมแบบ
โอ้ยายไม่ทำน้อยใจกับพี่น้อง
มาไปใส่นี่ ลูกไพ่มานี่มานี่
เพื่อนเนี่ย
เมี่ยงเมี่ยง
เมี่ยงเมี่ยงปลา
เชื่ออยู่ไหน
อาด
พี่พี่เพื่อนพ่อแม่แม่
มาบอกเลยมาบอกเลย
กลุ่ม
ก่อนที่จะไปทำการแสดง ตรงที่ดารามีของขวัญปีใหม่ จะให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็ให้แม่ ไปต้องซื้อยากิน
บอกแล้วก็นี่หอมอยู่
ไม่เท่าเอ้ย
ขนาดตอนนี้
ไปไปนั่งก็ไม่เท่ากัน
นะนั่งในรถนี่
ไม่เท่าก็พ่อเท่าไป
หลานมาแล้วก็ ไอ้นั่งก็ได้เออ
ใจแน่ตัว ไต่นี่
ของขวัญปีใหม่
มวนแล้ว หน้าห้าง
ยังใส่อีกยังใส่ไหม
แม่
คนฟ้าได้เอามาบ่หลาย นั่งต่อก็ต้องไปส่งกันเหรอ
เอายี่พี่
กลับลงก่อนลูกกลับลงไม่ดีวางก่อน
อ้าว กลับไม่เท่าขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อไม่เท่าเด้อพ่อเท่าน้ำ ซ้ำกันลูกซ้ำกันเฮ็ดไปของแล้วซ้ำกันแล้ว
ให้แม่เฒ่า
เออมันให้ไม่เท่า
บอกผมเนี่ย
เอาน้ำกัน
ญี่ปุ่น
จับน้ำกันตัวเนาะเออนั่นเนี่ย กอดเนี่ย
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มี ขึ้นเวทีหมดแรกนี่ก็ให้เชียง เลียดไหลได้หมดแรงแกมันคอมันฆ่าได้หมดแรงได้
เดี๋ยวหนูจะมอบให้
ไม่ไงมาให้แม่กับพ่อเอาพ่อก็ลงมาแม่มา พ่อลงมาด้วยเร็ว มานั่งข้างแม่เลยมามาดิ
โอ้ยอย่าออกซื้อเด้
บ่ต้องล้างแล้วเมียหอมเมียซื่อๆที่ไปล้างมือเฮ็ดหยัง
โอ้ย
นั่น เอาจับมือกัน
มันข้าว
มันบ่เข้าดอกจะเข้าเป็นหยังนี่ดิ
ไม่ดิ
เออเออ
นี่จะเป็น
ความมือลงเออ
นี่นี่นี่ เออกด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 
หอมพร้อมเลยไอ้กอดซื้อบ่พ่อนี่หอมไปน้ำเนี่ยโอ้ ได้เงินมาให้แม่ ยายเป็นครับ
ว่า
ให้แม่
ตัวแม่จอยไปแต่งงานใหม่ว่าตัวแม่จอยไปแต่งงานใหม่บ่ดิ
เข้าใจ
ไปเบิ่แรกหมู่นี่นั่งซื้อนี่ไปเบิ่
นี่นะคะลูก
เสียเบิ่แรกเบิ่แรกนี่นะ
ธิดาลาวนะคะ เต็มบ้านเลยค่ะ เต็มบ้าน
โอ้ย
บรรยากาศ
เอามาเห็นหน่อย
เอาไปพ่อเฒ่าเป่าสู่ฟัง
อ้าวเขาได้ เป่าหมูเป็ดโลกดี ไม่เป็นไรเอาน้ำมาไป
เรายัง
เอาไว้ให้คนไรเอามา
ลมเรายังแห้งอยู่เลยนะ
ไปไป
อันเดียวอันเดียวเออ อัน
นั่น
อันเดียวเดี๋ยวไปนั่นค่อยเอาให้ก็ได้เดี๋ยวหนูเป่าก่อนก็ได้นะ
อ้าวของฝากอะไรมา
จะเอาให้
เออเอาให้น้อง
เดี๋ยวหนูเป่าขั้นสุดท้ายก่อนก่อนได้แยกจากลาจากคนอันนี้
เอา
ไม่เหมือนว่าครูเป่าเลย
เออ เอาให้น้องเป่าก่อน ของขวัญใจเลย
เอาไปเลยไป
เอาเลยฮอตบ่มีได้ครับเอ้ยว่ะ
เอาไปแล้วเบิ่งแม่
นี่หนูยังจำได้
กินข้าวเสร็จนะคะ
พ่อมาดูนี่อันนี้คือของที่หนูซื้อมาให้เลยนะเนี่ยตอนแรกหนูว่าจะเอาเองนะเพราะว่ามันสวย
แหม
ก็เลยบ่ได้น้อง
มานี่
นังอะ
โอ้
โอ้นอกผัดเป่ามวนบ่ผู้ใดเป่าก็มวน
อุ้ย
เป่ามวน
ไข่เป่าวะไข่เป่าเนาะ
เป่าพ่อ
พอดีนะ
เอาพอเป่า
เราเตรียมตัวเด้อมาที่นี่พี่น้องครับ
กินยังพอดีอิ่ม
และ ที่โบราณห้านหมอลำโบราณเฮา
ค่ะ เจอกันนะห้านไปเต้นนะห้าน ไม่พาไปก็ค่ะ
ใหญ่
ไป เจอกันนะห้าน
บูหยัง
จ้า
ยังจะเพิ่มเนาะ
ตาเทศยัง
แต่ผู้บ่าวเห็นนี่เลย
แม่
เพิ่นจะบ้าเลยอ่ะทั้งคุณนะ กล่องเพิ่นปิดแล้วเพิ่นก็ต้องเคลื่อนน้ำเพิ่นแหละ บ่เบิดดอก
ไปอาบน้ำ
มันแม่นกินกับเบียร์ไปเรื่อย
แม่ไปไป แม่ยายอาบน้ำไปเมื่อกี้แน่
ไป
ยายสิเมียนยายสิเมียน
พอเอาเลยบัดนี้โอ้หากินหลายเลย
กินหลายเขายังบ่ได้เขา
มันขนาด ท้องมันน่ะมัน
เขาคุณหลายใช่ปะ
มันแซ่บ
ร้านไปเด็กๆแน่ก็ได้เด้อ
บ่ข้าวเลย
บ่เข้า
เพราะมันขันเกลือก่อนเนี่ยขันเกลือขันเกลือ
คันกูแล้วเรามาคันมาก็บอก
ขันเกลือ
ไม่ได้เมียนเลยฟ้าว
จะไม่ขันจะบอกของบ่ได้
ไปเราจะได้ซาเช็คไหม
อันนี้นั่งหน้ามา
ก็ให้เลยเด้
พี่ป่านนั่งหลังนั่งหน้า
เอาแล้วเอาขึ้นรถเลย
เราไม่ลืมไปฮับยาไทยกับพันใบมันนั่นเด้อ เอวมาบ่ บักเอวกับบักเจมาติ พระท่าต่างแพง
เอาก็ให้น้องไม่รู้อีหลาจังเอา
ที่จริงหนูก็ตั้งใจให้น้องหลายแต่ว่าปอไปปอมามัน คักดีเนาะเรียก
เปล่า คุยหรือโหวต
โบดค่ะ เรากลับไปก็ต้องอาบน้ำเอาคิงอาบน้
ไปที่ดาราต้องรีบอาบก่อน
เราก็ต้องอาบน้ำแล้วก็มาแต่งหน้าแต่งตา
ำใช่จ้ะ
พอกันด้วยค่ะมื้อแรงอยู่เดินที่ยังเกาะ
เดินบานค่ะ
เดินบานเตะ เดินบานเตะ
เดินเตะบาน
เตะบานเซโนค่ะสวรรณเขต
พอกับอีหลาธิดาลาว
แม่
ขึ้นมาแต่งหน้าแล้วว่าเป็นผู้น้อยๆจังซี่เด้อ
น้องใส่ชุดอะไรนะวันนี้
ก็
โชว์หนูมีที่นักดนตรีเล่นได้แค่นี้นะ หอบฝันข้ามโขงเพลงแรก น้ำตาหล่นบนที่นอน พอแล้วบทแต่งพบรักงานแข่งเรือเสียงจากสาวลาวสาวบ้านเกิดยังคอยบังเอิญมันได้ คอยกอดผู้ยอดรวยคอยใจบ้างไฟแสง2 4 6 8ได้ลองเก่าเพลงพอเขา
แค่นั้นแหละ
โอเคเก้าเพลงก็โอเคแล้ว
หนูก็จะเล่นมุกตลกไปด้วย
ต้องสาวต้องเข้า sound check ไหมครับ
ไม่เข้าก็ได้หรอกเพราะว่าเขา
นี่ค่ะคือเพลงที่อีหลาสิลองมาแรกนะคะ
เอาผัวมาด้วยไหมคะมีเพิ่งนี้มันถึง10เพลง
เขาเล่นไม่ได้
อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาเด้อค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ผัวมา
เขาเล่นไม่ได้หรือเปล่า
น่าจะ
เดินทางกันค่ะ